สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกัน สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็น Han Solo อีกหนึ่งเวอร์ชั่น ซึ่งให้ของและอุปกรณ์มาเยอะมากๆ นั่นก็คือ Han Solo Deluxe Version จะเป็นยังไงไปรีวิวกันเลย Han Solo Deluxe Version จากภาพยนตร์เรื่อง Solo A Star Wars Story หรือ เอ็ม เอ็ม เอส สี่เก้าสอง งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของ Han Solo หลังจากที่เราได้รีวิวตัว Mud Trooper กันไปแล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะเอาทั้งสองเวอร์ชั่นมาเทียบให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเราไปแกะกล่องดู Han Solo Deluxe Version กันก่อนเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Han Solo Deluxe Version มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ในส่วนของหัวก็ปั้นหัว Han Solo ในวัยหนุ่มได้เหมือนเอามากๆ ส่วนชุดก็จะเป็นชุดที่เราคุ้นเคยกันดีในลุคของ Han Solo นั่นก็คือจะมีเข็มขัดและซองปืน blaster และก็สวมรองเท้าบูทยาวแบบนี้ โดยสองชิ้นที่ผมพูดถึงเนี่ยวัสดุที่ใช้ทำจะเป็นหนัง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหนังเทียม แม้ว่าจะยังไม่มีจุดลอก แต่ผมก็ได้ทำการลงน้ำยาเคลือบหนังตรงเข็มขัดเพื่อกันไว้ก่อนแล้ว ส่วนชุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อ แจ็คเก็ต หรือว่ากางเกง ก็ทำมาจากผ้า ซึ่งก็ทำออกมาได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เลย ในเรื่องของจุดต่อจุดขยับ ก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าชุด costume ตรงส่วนที่มีการดัดงอไม่มีส่วนผสมของหนังอยู่ มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมอื่นๆกันบ้าง ก็จะมีปืน blaster เป็นอาวุธคู่ใจของฮันโซโลมาให้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีทรงผมเปลี่ยนมาให้อีกหนึ่งอัน ซึ่งทรงผมอันนี้ก็เอาไว้เล่นกับแว่นตา goggle โดยวิธีเปลี่ยนก็คือเราก็ถอดผมอันเดิมออกมา ซึ่งจะยึดติดกันด้วยแม่เหล็ก แล้วก็สวมผมอันใหม่เข้าไป เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาแว่นตา goggle ใส่เข้าไปได้เลย จากนั้นก็จะมีนาฬิกาข้อมือ ซึ่งเอาสวมใส่ที่แขนได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องมือสื่อสาร แล้วก็จะมีลูกเต๋านำโชคแบบนี้ มีเซตอุปกรณ์ที่เอาไว้ปีนเขา แล้วก็มีผ้าพันคอ รวมทั้งจะมีชุดมือมาให้ ซึ่งชุดมือที่ให้มาจะมีถึงสามแบบด้วยกัน แล้วก็จะมีฐานยืน ซึ่งฐานยืนตัวนี้จะมีรูปให้เปลี่ยนถึงสองรูปด้วยกัน จากนั้นเมื่อเราเปิดด้านในกล่องออกมา ก็จะเจอกับเสื้อโค้ท ซึ่งเสื้อโค้ทตัวนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับเป็นชุดปีนเขาบนหิมะ ซึ่งเราก็สามารถแต่งตัวฮานโซโลให้เหมือนกับในรูปแบบนี้ได้เลย อุปกรณ์ชุดปีนเขาก็จะมีแว่นตา goggle มีผ้าพันคอ มีเสื้อโค้ท แล้วก็มีเข็มขัดไว้สำหรับปีนเขา ซึ่งวิธีแต่งตัวชุดตะลุยหิมะก็สามารถศึกษาดูได้จากคู่มือ ซึ่งผมต้องขออนุญาตไม่ทำให้ดูเนื่องจากว่ากลัวว่าเข็มขัดจะลอกนั่นเอง ตัวเข็มขัดหนังนี้ก็จะสามารถใส่ปืน blaster ตัวนี้ได้ โดยที่ตัวพับปิดซองปืนเนี่ยจะยึดติดกันด้วยแม่เหล็ก อุปกรณ์สื่อสารก็สามารถเอาติดตรงเข็มขัดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเราลองมาจัดท่าฮานโซโลสวยๆกัน ด้วยการให้ถือปืนตัวนี้เลย เมื่อเราจัดท่าสวยๆแล้วเราก็เอาฮานโซโลไปยืนตั้งโชว์บนฐานแบบนี้ได้เลยสำหรับฮานโซโลในวัยหนุ่มทาง Hot Toys ก็ผลิตออกมา สอง เวอร์ชัน ก็คือ Han Solo Deluxe Version กับ Han Solo Mud Trooper ซึ่ง Mud Trooper เนี่ยผมได้เคยรีวิวไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยเอาทั้งสองเวอร์ชันมายืนเทียบให้ดูกันแบบชัดๆไปเลย แม้ว่าหนังจะไม่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และคำวิจารณ์ แต่ว่าตัวโมเดลฟิกเกอร์เนี่ยทำออกมาได้สวยงามเอามากๆ แฟนพันธุ์แท้ของ Star Wars ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด